ผมซื้อโทรศัพท์ทางออนไลน์มา1เครื่องราคา 4,000 บาท แต่ผมไม่ได้รับสินค้านะครับ เลข EMS ที่เขาส่งให้ผมเนี่ยก็สินค้าไม่มาถึงที่บ้านสักทีทำยังไงได้บ้างครับพี่ ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นการตอบปัญหา FC อีกท่านหนึ่งผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านด้วยก็เลยนำมาทำเป็นคลิปดีกว่า ก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งเขาถามมาว่ารบกวนสอบถามหน่อยครับ ผมได้ทำการซื้อโทรศัพท์กับบุคคลหนึ่งเป็นวงเงิน 4,000 บาท แต่ผมไม่ได้รับสินค้า หรือเลขพัสดุตามที่เขาแจ้งมา ก็ไม่ได้รับของนะครับ ผมสามารถเอาผิดได้ทางไหนบ้างนะครับทีนี้นะครับเราต้องมาดูกันหลาย ๆ อย่างก่อนว่ามันจะเป็นคดีแพ่งหรือว่าคดีอาญาซึ่งหลาย ๆ คนนะครับ เมื่อรู้สึกว่าตัวเองโดนโกง ก็อยากให้เป็นคดีอาญาเพราะว่าจะได้ให้ตำรวจช่วยติดตามให้หลาย ๆ ครั้งนะครับ ก็ตำรวจก็บอกว่ามันเป็นคดีแพ่งนะน้องซึ่งเพื่อน ๆ ก็ต้องลองศึกษาแล้วก็วิเคราะห์กันให้ดีว่าเคสไหนเป็นแพ่งหรือว่าเป็นอาญานะครับ แต่ถ้าถามผมนะครับ ในฐานะถ้าเกิดผมเป็นผู้เสียหายนะครับ ผมก็ต้องประเมินให้เข้าข้างตัวเองก่อนถูกต้องใช่ไหมครับว่ามันต้องเป็นคดีอาญายิ่งการลักษณะการเราซื้อของแล้วเราไม่ได้รับสินค้าอย่างนี้นะครับ เราสันนิษฐานไว้ในเบื้องต้นก่อนเลยว่ามันเป็นการฉ้อโกงเราทีนี้มันเป็นการฉ้อโกงเรา แต่เราต้องสอบถามไปยังผู้ขายก่อนว่ายังติดต่อได้ไหมหรือว่าเพราะอะไรที่เราไม่ได้รับสินค้านะครับ เช่นว่า พอเราโอนตังไป 4,000 บาทปุ๊บเนี่ยเลข EMS ส่งให้เราในทันที ปรากฏว่าเราเอาไปค้นในเว็บไปรษณีย์ไทย ไม่มีเลข EMS นี้อยู่ในระบบสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าท่านโดนโกงเลยครับผมถ้าเกิด 2-3 วัน 4-5 วันอาทิตย์หนึ่งของยังมาไม่ถึงท่านนะครับ ท่านไปแจ้งความได้เลย หรือถ้าเกิดเรา โอนตังไปปุ๊บเนี่ยโทรติดต่อเขาไม่ได้แล้วหลังจากนั้นของก็ไม่มาถึงเราอีกเช่นกัน แบบนั้นเราก็สามารถแจ้งความได้นะครับ แต่ถ้าเกิดช่วงนี้เลย ช่วงนี้ก็คือช่วงเดือนตุลาคมกลางเดือนเนี่ยปี 2563เนี่ยครับผมสั่งของมาจากนครราชสีมาปรากฏว่าทำไมมันยังไม่ถึงสักทีอันเนี้ยอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่ EMS ที่เลข EMS ที่พี่ส่งมาเนี่ยมันมีในระบบพี่แต่มันไม่ถึงเนี่ยผมจะไปแจ้งความนะ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆต้องชั่งใจก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับโคราชน้ำท่วมอยู่ไปรษณีย์อาจจะดำเนินการช้ากว่าปกติสักนิดหน่อย ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าผู้ขายเขาแจ้งมาลักษณะนี้โคราชน้ำก็ท่วม ราชบุรีน้ำก็ท่วม ผมอยู่สุราษฎร์ธานีเนี่ยกว่าไปรษณีย์มันจะมาถึงมันก็ต้องย่อมช้ากว่าปกติ หรือว่ามันอาจจะเกิดความผิดพลาดตรงไหนได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องลองเช็คกันดูก่อน ซึ่งถ้ามันเป็นลักษณะนี้มันเป็นคดีแพ่งนะครับ หรือว่าดีไม่ดี อาจจะไม่ต้องเป็นคดีความกันเลยก็ได้ แต่ว่าเพื่อนๆแค่รอสักนิดนึง ผมเข้าใจครับบางคนสั่งของออนไลน์เนี่ยค่อนข้างใจร้อน แต่เหมือนเคสของพี่คนนี้นะครับ ปรากฏว่า โอนตังไปแล้วนะครับ ไม่ได้รับสินค้าแล้วก็เลข EMS ที่ว่าเขาส่งมาให้เนี่ยก็ไม่ได้รับของนะครับ ถามว่าถ้าเป็นผมผมจะทำยังไง ผมไปแจ้งความแน่นอนครับผม ถ้าเกิดผมรออาทิตย์ก็แล้ว2อาทิตย์ก็แล้วของยังไม่มาเนี่ย ผมไปแจ้งความแน่นอนไม่ว่าคนขายจะบอกว่ายังไงนะครับ ผมไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ก่อน บอกว่าผมโดนโกงทางออนไลน์นะครับ และทีนี้ต้องแจ้งที่ไหน การโดนโกงทางออนไลน์นะครับเราสามารถแจ้งที่ท้องที่ไหนก็ได้ครับทั่วประเทศไทยเพราะว่าถือว่ามูลคดีมันเกิดทั่วราชอาณาจักรนะครับเราโดนโกงตรงไหนก็ได้เราก็ไปแจ้งเลยผมอยู่สุราษฎร์ธานีผมก็ไปแจ้งที่สุราษฎร์ธานีบอกว่าผมโดนโกงและที่สำคัญนะครับการโดนโกงต่างๆเนี่ยอายุความจะแค่3เดือนเพื่อนๆต้องรีบไปแจ้งภายใน3เดือนนับตั้งแต่วันที่เรารู้ตัวว่าเราโดนโกงหรือรู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับ เราก็สามารถไปแจ้งความได้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะทำการโทรไปเช็คให้หรือว่าอาจจะออกหมายเรียกผู้ต้องหามาถ้าเกิดออกหมายเรียกผู้ต้องหาไปเนี่ยผู้ต้องหาก็อาจจะโทรมาแจ้งหรือว่าอาจจะมาพบพนักงานสอบสวนว่าเขาไม่ได้โกงนะครับพี่เขาส่งของมาแล้วจริงๆแต่ว่ารถไปรษณีย์มันคว่ำที่ชุมพรอ่ะพี่ไม่ได้ดูข่าวบ้างเหรอของผมก็อยู่ในนั้นถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจจะมีคำสั่งไม่ฟ้องเราก็ไปถอนฟ้องให้เขาถอนคำร้องทุกข์ให้เขาต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันมีเหตุแต่ถ้าเกิดคนขายเขาหาเหตุผลไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการ ออกหมายเรียกออกหมายจับหรือว่าส่งฟ้องต่างๆตามขั้นตอนของเขาไปนะครับแต่ข้อดีของ การที่เราไปแจ้งความเป็นคดีฉ้อโกงเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ช่วยบีบผู้ต้องหาเพราะว่า มันสามารถถอนคำร้องทุกข์ถอนแจ้งความได้นะครับมันสามารถยอมความกันได้นั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดเขาชำระเงิน 4,000 คืนมาให้เราเนี่ยเราก็จะถอนคำร้องทุกข์ให้เขานะครับเราไม่ได้อยากจะเอาเรื่องแต่เราอยากจะเอาเงินคืนนะครับเพราะถ้าคุณไม่โกงเราก่อนเนี่ยเราก็ไม่ดำเนินการถูกต้องใช่ไหมครับใครคนไหนเคยโดนโกงทางออนไลน์อะไรต่างๆสั่งของแล้วไม่ได้ที่สำคัญไปแจ้งความแล้วตำรวจไม่รับแจ้งความนะครับแค่ลงบันทึกประจำวันให้เนี่ยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทยจริงหรือไม่ครับผม <laughs> ยังไงนะครับเดี๋ยวผมค่อยหาเทคนิควิธีการในการไปแจ้งความให้ว่าแจ้งความยังไงให้ตำรวจรับแจ้งความไว้นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากฟังบ้างเรื่องแจ้งความยังไงให้ตำรวจรับแจ้งความน่ะลองคอมเมนต์ไว้หน่อยเดี๋ยวผมถ้าเกิดเห็นว่ามีคนสนใจเยอะๆเดี๋ยวผมจะทำให้เพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะว่าผมจะต้อง อาจจะต้องทะเลาะกับตำรวจจะพี่ๆตำรวจหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบผมได้เลยนะครับยังไงก็ฝาก คอมเมนต์ขอบคุณกันด้วยนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งช่องของผมกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆพยายามลงคลิปให้บ่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ